สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆก็มาพบกับคุณครูฟิล์มนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องอากาศไปใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นอากาศที่อยู่รอบๆตัวเรา อากาศในตัวเรา แล้วก็สายลมมีพลังที่เด็กๆเรียนไปเมื่อวานใช่ไหมคะ และสำหรับวันนี้ค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูฟิล์มก็มีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆเนี่ยได้ร่วมกันทำด้วยนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยเด็กๆต้องไปเตรียมอุปกรณ์เหล่านี้มาก่อนค่ะ นั่นก็คือ ครูฟิล์มหยิบกระดาษนะคะ กระดาษค่ะ ถ้าสำหรับบ้านเด็กๆคนไหนนะคะ ที่ไม่มีกระดาษ A4 แบบนี้ เด็กๆสามารถที่จะนำกระดาษของสมุดนะคะ สมุดอะไรก็ได้ค่ะ มาใช้แทนกระดาษ A4 ได้นะคะ และนอกจากกระดาษ A4 แล้วเด็กๆก็ยังต้องเตรียมนี่ค่ะเด็กๆแทน สีค่ะเด็กๆ เด็กๆอาจจะใช้สีเทียนหรือไม่ก็สีไม้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเราจะเอาอุปกรณ์พวกนี้มาทำอะไรกันค่ะเด็กๆ เอาละค่ะเด็กๆ เมื่อสักครู่นี้คุณครูฟิล์มบอกว่าให้เด็กๆเนี่ยไปเตรียมกระดาษแล้วก็เตรียมสีกันมาใช่ไหมคะ มาค่ะเดี๋ยวคุณครูฟิล์มจะพาเด็กๆนะคะ มาพับเครื่องบินกระดาษกันดีกว่าค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะเอาเครื่องบินนี้นะคะ ไปเล่นกับอากาศกันค่ะเด็กๆ ก่อนอื่นเลยเด็กต้องพับครึ่งก่อน พับครึ่งแบบนี้นะคะ เด็กๆวางกระดาษเป็นแนวตั้งนะ แล้วก็พับครึ่งก่อนค่ะ พับครึ่งแล้วก็รีดก่อนนะ รีดให้เรียบเลย แล้วก็ แบะออกมา แล้วเราก็พับตรงนี้ค่ะ พับแค่ครึ่งเดียวนะ พับอย่างนี้นะคะเด็กๆ ดูรอยที่เราพับครึ่งไว้ตอนแรกนะคะ แล้วก็เอาปลายนี้มาชนกับตรงนี้นะ อีกด้านหนึ่งเราก็พับไว้เหมือนกันค่ะ พอเราได้อย่างนี้แล้วนะคะเด็กๆ เราจะพับอีกรอบนึงค่ะเด็กๆ จะพับอย่างนี้นะ พับให้หัวเขาแหลมๆ อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันค่ะเด็กๆ พอเราได้อย่างนี้ใช่ไหมคะเด็กๆ เราก็จะทำการพับเขาประกบกันค่ะ พับอย่างนี้นะ ประกบกันให้เป็นอย่างนี้นะคะเด็กๆ นะ เด็กได้แบบคุณครูฟิล์มไหมคะ เด็กๆก็รีดเลย แล้วพอนี้เสร็จแล้ว เด็กๆเห็นตรงมุมตรงนี้แหลมๆเฉียงๆอย่างนี้ไหมคะ เราจะพับให้เขาเป็นปีกค่ะเด็กๆ พับมาอยู่ตรงนี้นะคะ ปุ๊บ เราก็จะพับอย่างนี้ค่ะ แล้วพอฝั่งนี้เสร็จแล้วเราก็กลับด้านค่ะเด็กๆ เรามาพับตรงนี้ต่อ พับให้เป็นมุมแหลมๆค่ะเด็กๆ เวลาเราล่อนจรวดเนี่ยเขาจะได้บินไปไกลๆค่ะเด็กๆ และเมื่อเราทำจรวดของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเด็ก เราจะมาตกแต่งจรวดของเรากันค่ะ คุณครูฟิล์มก็ใช้สีเทียนนะ เด็กๆจะใช้สีไม้หรือสีเทียนก็ได้นะคะ เด็กๆสามารถวาดลวดลายให้กับจรวดของเราได้เลย หรือว่าเด็กๆจะระบายสีเดียวคุณครูฟิล์มก็ได้ ฟิล์มจะระบายปีกของเขาค่ะ เดี๋ยวคุณครูฟิล์มไประบายก่อนนะคะ และนี่ก็คือเครื่องบินกระดาษของคุณครูฟิล์มนั่นเองค่ะเด็กๆ นี่เป็นเครื่องบินกระดาษนะคะ ที่คุณครูฟิล์มเนี่ยได้สอนขั้นตอนการทำไป ในคลิปเมื่อกี้นะคะเด็กๆแล้วก็ในคลิปเมื่อกี้เด็กๆได้ยินที่คุณครูฟิล์มเรียกว่าจรวดใช่ไหมคะ เมื่อกี้คุณครูฟิล์มเนี่ยเรียกผิดนะคะ ที่จริงสิ่งนี้นะคะเขาเรียกว่าเครื่องบินกระดาษค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่าค่ะว่าเครื่องบินกระดาษของคุณครูฟิล์มเนี่ยจะล่อนไว้ในอากาศได้ไหม เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะเด็กๆ เอาละค่ะเด็กๆคุณครูฟิล์มจะปล่อยเครื่องบินกระดาษแล้วนะคะ เอ๊ะเขาจะลอยบนอากาศได้ไหมเนี่ย 1 2 3เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เมื่อสักครู่นี้มีใครมองเห็นเครื่องบินของคุณครูฟิล์มเนี่ยลอยอยู่บนอากาศบ้างไหมเอ่ย เอ๊ะมองทันกันไหมคะ เครื่องบินกระดาษของคุณครูฟิล์มเนี่ยลอยแค่แป๊บเดียวใช่ไหมคะ นั่นก็เพราะว่าในห้องของคุณครูฟิล์มเนี่ยมีพื้นที่ที่ค่อนข้างจำกัดค่ะ แล้วก็ไม่มีลมเลยทำให้เครื่องบินกระดาษของคุณครูฟิล์มเนี่ยลอยได้แค่แป๊บเดียวค่ะเด็กๆ แต่ถ้าเด็กๆเนี่ยอยากจะลองนำเครื่องบินที่เด็กๆเนี่ยได้พับได้ประดิษฐ์เนี่ยออกไปเล่นนะคะ คุณครูฟิล์มแนะนำนะคะว่าให้เด็กๆเนี่ยนำออกไปล่อนที่บริเวณที่โล่งๆค่ะ ไม่มีสิ่งปลูกสร้างหรือว่าไม่มีสิ่งกีดขวางการลอยของเครื่องบินของเราค่ะ หรือว่าเด็กๆจะนำออกไปเล่นบริเวณข้างนอกบ้านก็ได้นะคะเด็กๆแต่ว่าถ้าเด็กๆเนี่ยจะนำออกไปเล่นข้างนอกบ้าน เด็กๆก็อย่าลืมสวมหมวกด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนค่ะเด็กๆ เราต้องป้องกันตัวเองนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆเนี่ยจะเป็นไข้กันค่ะเด็กๆแล้วก็นอกจากที่เราจะเล่นเครื่องบินกระดาษแล้วที่เราจะนำเครื่องบินกระดาษเนี่ยมาเล่นกับอากาศได้แล้วเนี่ยยังมีอีกหลากหลายกิจกรรมเลยค่ะที่เราสามารถนำมาร่วมสนุกกับอากาศได้ค่ะเด็กๆ ยกตัวอย่างเช่น กังหันลมค่ะเด็กๆเด็กๆสามารถประดิษฐ์กังหันลมแล้วก็นำมาเล่นกับอากาศได้ด้วยนะคะ แล้วก็ ว่าวค่ะเด็กๆ เด็กๆเคยเห็นคนเขาเล่นว่าวไหมคะเด็กๆ ว่าวเนี่ยเราก็ต้องเล่นในช่วงเวลาที่มีลมค่ะ เพราะว่าว่าวเนี่ยเขาก็จะลอยอยู่บนอากาศค่ะเด็กๆ ลอยอยู่นานมากๆเลยค่ะ แต่เราก็ต้องคอยหมุนนะคะ ไม่ให้ว่าวเนี่ยตกลงมาสู่พื้นนั่นเองค่ะ และอย่างสุดท้ายเลยที่เด็กๆสามารถร่วมเล่นกับอากาศได้ นั่นก็คือการเป่าฟองสบู่ค่ะเด็กๆเด็กๆเคยเล่นไหมคะ ที่เป่าฟองสบู่แล้วฟองสบู่ก็จะลอยเต็มอากาศเลยค่ะ อันนั้นก็เป็นวิธีการเล่นร่วมสนุกกับอากาศได้อีกหนึ่งวิธีนะคะเด็กๆ และสำหรับวันนี้ค่ะเด็กๆ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการสนุกกับอากาศไปแล้วใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเครื่องบิน กระดาษกับอากาศ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูฟิล์มก็มีแบบฝึกหัดให้เด็กๆทำอีกเช่นเคยค่ะ เด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัด แล้วก็ถ่ายรูปส่งเข้ามาในกลุ่มไลน์ด้วยนะคะ และถ้าใครอยากจะเอาเครื่องบินกระดาษที่เด็กๆทำเนี่ยไปลอยข้างนอกบ้านนะคะ เด็กๆสามารถถ่ายคลิปวิดีโอขณะที่กำลังลอยอยู่ส่งเข้ามาอวดในกลุ่มไลน์ได้เช่นเดียวกันค่ะ และสำหรับวันนี้คุณครูฟิล์มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย